หยดน้ำพันธุ์แท้ครับ โดนครับ โดน นี่แหละฮะ โดนครับ มาแต่แม่ อือ มาแต่แม่ อือ <laughs> หยดน้ำพันธุ์แท้ครับนี่ฮะ อีหยอ โอ้โห ใส่พอได้ครับน่าจะ ห้าขีดได้นะฮะ นี่ฮะ อีหยออืม เออจืบจืบจืบ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้ หยดน้ำพันธุ์แท้ครับ อุ้ย นี่ฮะ ใสงามเลยนะครับหยดน้ำพันธุ์แท้ของนาทุยนะฮะ สุดยอดครับโอเคครับ นี่ฮะ